โอ้ โอ้โอ้
สวัสดีครับพี่เก่งครับเป็นไงปีวันเกิดปีนี้โอ้โหน่าจะแก่แหละพี่แก่กว่าผมเยอะยังไงก็มีความสุขมากนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรหน้าเรายังเด็กอยู่เลยโอเคก็ขอให้พี่มีความสุขมากแล้วก็ขอให้เรียนเนี่ยยังไงก็จบฉลุยนะฮะผ่านมาคนไข้รักมากๆโอเคขอบคุณครับ
อวยพรวันเกิดอยากได้อะไรไปอธิษฐานเอาบ๊ายบาย
ปากเก่งเบียงนั้นหัวใจ
อัดด้วยนะ ก็ <laughs> จะบอกว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆแคนพี่เก่ง
ใคร บอกพี่บอกอวยพรไปแล้ว
วันเกิดวันเกิดวันเกิดอ่ะอวยพรไปแล้วเหรอเอาไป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 ครับผมครับผมก็ขอให้ไม่ใช่ครับผมสิโอ้ยอย่ามายุ่งพอแล้วขอให้มีความสุขมากๆครับผมก็สำหรับเก่งเป็นน้องที่น่ารักเสมอมาก็ขอให้
อวยพรไปแล้ว ครับผม
นิสัยดีแบบนี้ต่อไปแล้วก็ขอให้เรียนจบ เป็นหมอ ถ้าเกิดไม่อยากร้องเพลงแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ร้องแทนให้ ไม่ขอให้มีความสุขมากๆไม่ว่าจะทำอะไรคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาแล้วกันแล้วก็อะไรก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นจริงได้อยู่ที่เราตั้งใจทำและ
อ่า
จะบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
สำหรับฉัน
เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน
อ่า
ไม่เคยเจอใครน่ารักเท่าเธอเลยพูดจริงทำเป็นยิงทำเฉยๆก็มันเคย เธอคนเดียวทำให้ฉันวุ่นวายจะเหลือเกินจะให้บอกยังไง มันหวั่นไหวควบคุมไม่อยู่ แค่เธอยิ้มมา ยิ่งเพลอไปสบตา ยิ่งใจเต้นแรงเหงื่อซึมและมือไม้สั่นปากแกงเบียง